โอ้
นะครับ
สมไปเอาไกลเนาะ
อืม
ได้เงินล้านเข้ากระเป๋าเลย
ไม่ถึง
อื
อุ้ยถ้าถึงนี่ผมจ้างหมอลำมาแล้วนี่
ม อืม
เออ
ใกล้เคียงแม่นบ่ค่ะ
ครึ่งครึ่งหนึ่งบ่ครับ
บ่ถึงแต่ใกล้
ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยพัน
เคียง
ครึ่งล้าน
คูณพันพันคูณพันถ้าเกิดว่าตรงๆนะโอเคมันได้แต่มันโต๊ดไง
จ้ะ
ถึกโต๊ดเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับเนาะอ๋อ
มาตบแค่นี้แหละเออ
อืม
ก็พอได้พอได้
งวดหน้านี่บ่แน่อาจจะได้จ้างหมอลำ
อ่ะ
อา
ครับผม มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ลุ้นกันค่ะเอฟ
ครับผม
ซี
สิมาฟ้อนหน้าร้านแล้วบัดนี้
แม่นปะ
แม่น
นั่นแหละครับ
งวดหน้า
ให้ให้พรนำแหน่เด้อค่ะลำ
มาเลยนะครับ
อืม
มุกดาหาร
เออมามามาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับ
ค่ะ
สามตัวสามงวดติดนะครับผมผีดอนปู่ตาชัยภูมินะครับผมอุ้ยดังดังครับ
ค่ะ
เออจนจนเขารับสายรับสายไม่เลยแหละครับผมเขาคือคือเขาอืยากได้เนาะเขาอยากไปปลดหนี้บางบางบางท่านคุณแม่บอกว่าขอบคุณมากนะลูกแม่ได้ปลดหนี้เลยมันว่าอย่างนี้นะ
อ ม อืม
เออปลดปลดหนี้ปลดหนี้ห้าแสนเหรอครับ
ป๊าดถึงจะได้
ต้องดีใจดีใจกับท่านด้วย